สวัสดีค่ะ วันนี้มีสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ใครสนใจสกุชชี่ชิ้นไหนก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ แล้วเราก็มี Channel ใน YouTube ด้วยนะคะ ชื่อว่าสกุชชี่และของน่ารักน่ารักค่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นสกุชชี่ bun ค่ะ อันนี้เป็น My Melody นะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนปอมปอมปุรินนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กทางร้านนะคะ ก็จะใส่ให้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ถ้าใครสั่งนะ อันนี้นะคะชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แบบต่อไปนะคะจะเป็นแบบนี้สินค้าขายดีเลยนะคะ ก็จะเป็นมาการอง Little Twin Star นะคะ อันนี้จะมีแพ็กเกจให้ด้วย มีไส้นะคะ มีเป็นชมพูเข้ม แล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ จะเป็นปังแผ่น Little Twin Star นะคะ อันนี้ประมาณไซส์ medium เลย แต่ว่ามันจะบางนะคะ นุ่ม slow มากนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ สามสิบ บาทค่ะ แบบนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่อันเล็กๆ แต่ว่าน่ารักมาก งานสวยมากเลยนะคะ อันนี้จะมีเป็นปังแผ่นคูมะนะคะ ก็จะมีสามแบบค่ะ อันนี้จะเป็นบันโดนกัดนะคะ ก็จะมีสองแบบ นี้นะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นไอศครีมโคนนะคะ อันนี้สีสวยมากแล้วก็นุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีช็อกโกแลตนะ เราจะบีบให้ดูนะ นุ่ม slow มากนะคะ มันจะมีเป็นเกล็ดแบบนี้ แล้วก็จะเป็นเม็ดโฟมแบบนี้นะคะ ก็จะมีสีตามที่เห็นเลยนะ อันนี้นะคะจะราคา ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็นบันไดโซะนะคะ ก็จะมีเป็นกระต่ายแล้วก็หมี รุ่นนี้นุ่ม slow มากเลยนะคะ มีแพ็กเกจนะคะ อันนี้ ห้าสิบ บาทค่ะชิ้นละ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกพีชนะคะ อันนี้สินค้าขายดีเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ นุ่ม slow มากนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นพวกสกุชชี่ bun นะคะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเป็นแบบแรกกันเลย นี่นะคะจะเป็นสินค้าขายดีนะคะ เป็นสกุชชี่แฮมเบอร์เกอร์มีสองหน้านะคะ นุ่ม slow มาก อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ปังเนยนะคะ สินค้าขายดีมากเลย เอามาทุกล็อตเลยนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่อังปังแมนไซส์ medium นะคะ รุ่นใหม่จะนุ่ม slow นะคะ รุ่นเก่าจะไม่ slow นะ อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ซาลาเปาของไก่บูเดนามะนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กทางร้านค่ะ นุ่ม slow มากเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น bun เป็ดนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่เลยนะคะ จะมีสามหน้าด้วยกันนะคะ เป็ด สกุชชี่เป็ดนะคะจะ slow มากเลย นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ทุกชิ้นในกองนี้นะคะ ราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้ลืมนะคะ เป็น bun cinnamon roll นะคะ ห้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่เต่าชิ้นเล็กนะคะ นุ่มนะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปจะเป็นบรรดาไส้ไหลต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นไส้ไหลคูมะนะคะ มี tag อันนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้มีสีดำด้วยนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไส้ไหลคูมะ แล้วก็เป็นไส้ไหลแบบใหม่นะคะ ก็จะเป็นไส้ไหลไข่ค่ะ ก็มีเป็นไส้ไหลถั่วนะคะ แล้วก็มีเป็นคาปิไส้ไหลนะ สามชิ้นนี้นะคะ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ราคา หนึ่งร้อย บาทไซส์จัมโบ้นะคะ แบบแรกเป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้นุ่ม slow มากนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ แล้วก็มีเป็น medium แล้วก็อันนี้เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ มีสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ อันนี้เป็นปังยาวนะคะ อันนี้คุ้มมากเลยนะคะ ชิ้นใหญ่นุ่ม slow มากค่ะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโดนัทรุ่นใหม่นะคะ อันนี้จะมีแพ็กเกจด้วย จะมีเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้นะคะทั้งหมดชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มมากๆ อันนี้นะคะจะเป็นจำพวกปังปอนนะคะ จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นปังปอนคาปิ อันนี้มันจะไซส์เล็กกว่าของแท้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น tag ค่ะ ก็นุ่ม slow มากเลยนะคะ รุ่นนี้น่ารักมาก น่าสะสมมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นปังปอนนะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนคาปินะคะ จะมี packaging ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังอันนี้จะไม่มีหน้าตานะคะ นี่จะเป็นสีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นใบเตยนะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะน่ารักและนุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็นเป็ดนะคะ ข้างหลังก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคัพเค้กคาปินะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะ อันนี้จะเป็น tag นะคะ tag น่ารักนะคะ โบ chain สีทอง มีเป็นไอศครีมคาปิสองสีค่ะ แล้วก็เป็นคัพเค้กอีกสองสีนะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสกุชชี่แบบเลียนแบบยี่ห้อดังนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กไอบูมนะคะ นุ่ม slow มากค่ะ อันนี้จะเป็น tag นะคะ มีทั้งหมดสามสี สีชมพู แล้วก็สีขาว แล้วก็สีเหลืองนะคะ ต่อไปนี้แนะนำมากเลยค่ะ สินค้ามาใหม่นะคะ จะเป็นครีมพับกระต่ายของอีลินะคะ นี่จะมีแพ็กเกจนะคะ อันนี้นุ่ม slow มากค่ะ คุ้มมากๆนะคะ ชิ้นใหญ่มาก มีจำนวนสามชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นนี่นะคะ โดนัทของคูมะนะคะ มีแพ็กเกจ อันนี้ก็นุ่ม slow มากค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ อันนี้นะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ไอติมยักษ์จัมโบ้ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้จะมี tag ด้วยนะคะ นุ่ม slow มากนะคะ บีบมันมือมากนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันค่ะ อันนี้นะคะเป็นสกุชชี่ตัวท็อปของล็อตนี้เลยนะคะ จะเป็นสกุชชี่ขาไก่อีลิกนะคะ นี่จะเป็นตัว original package นะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ บีบมันมือนะคะ นุ่ม slow มากนะคะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้นะคะราคา สองร้อย บาทถือว่าถูกมากเลยนะคะ กับไซส์แล้วก็ความนุ่มของมันนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนี้เลยนะคะ ก็ฝากติดตามติดตาม Channel เราด้วยนะคะ Channel ชื่อเหมือน Facebook เลยนะคะ สกุชชี่ และของน่ารักน่ารักค่ะ สวัสดีบ๊ายบายค่ะ